สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็พาทุกท่านมาดูแปลงนาข้าวก่อนที่รถเกี่ยวข้าวจะมานะครับวันนี้ตอนเย็นนะครับคิวรถเกี่ยวข้าวก็จะมาลงเกี่ยวข้าวให้ผมแล้วนะครับ ช่วงนี้ผมก็เลยนาบต้นข้าวนะครับให้มันล้มเข้าไปด้านในนะครับ เพื่อรถเกี่ยวข้าวจะได้เกี่ยวง่ายนะครับทำให้รถเกี่ยวข้าวเนี่ยเกี่ยวง่ายกว่าเดิม ก็ลดปัญหาเรื่องข้าวมันขาดหลุดร่วงไป ตรงคะนานะครับ ลดปัญหาในจุดนี้ไป ช่วงนี้ลมแรงมากครับลมเนี่ยมาแรงมากนะครับทำให้ต้นข้าวนี่เริ่มจะล้มเป็นบางจุดนะครับแต่เนื่องจากข้าวของเรามัน ไม่สูงมากนะครับไม่สูงเท่าไหร่ครับที่เห็น ไม่สูง ก็เลยทำให้ต้นข้าวเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องข้าวล้มนะครับ ด้านในอาจมีบ้างเป็นจุดนะครับแต่ก็ไม่ได้ล้มแบบนาบกับพื้นนะครับมันก็ ชูขึ้นมาอยู่ ประมาณอีก2วัน3วันนะครับวัน2วัน3วันนี้ที่จะถึงเนี่ย คิดว่าจะมีลมเข้ามาแรงมากนะครับ วันนี้ก็เลยทำการนาบแล้วก็เร่งให้รถเกี่ยวเข้ามาเกี่ยวนะครับ มีฝนบ้างนะครับมีฝนบ้างปะปลายเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าฝนไม่หนักนะครับไม่เหมือนปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยฝนตกหนักมากตอนนี้แดดออกนะครับท้องฟ้าคือแดดออก โล่งเลย คิดว่าไม่น่าจะมีฝนนะครับ แต่เมื่อเช้าเนี่ยมีฝนบ้างเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้รอการเก็บเกี่ยวอย่างเดียวนะครับรอการเก็บเกี่ยวอย่างเดียวน้ำก็เริ่มแห้งไปแล้วนะครับอาจจะแห้งไม่เต็มร้อยแต่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องรถลงเกี่ยวนะครับก็ไม่มีปัญหา ก็รอดูนะครับว่าหลังจากเกี่ยวข้าวไปแล้วเนี่ยผลผลิตในปีนี้เป็นยังไงนะครับ ถ้าที่ผมมองดูด้วยตาเปล่าปีนี้ถือว่าดีกว่าหลายๆปีนะครับเพราะว่าปัญหาข้าวที่ตายก็น้อยนะครับปัญหาข้าวที่ตายก็น้อยแล้วก็ปัญหาข้าวล้มก็น้อยนะครับปัญหาข้าวล้มก็น้อยที่สำคัญก็คือผมหว่านข้าวแบบหนามากรวงข้าวอาจจะไม่ใหญ่ไม่ยาวแต่ว่าเนื่องจากข้าวที่หนาที่เราหว่าน ไปแล้วเนี่ยมัน ได้ทุกรวงและก็สมบูรณ์เต็มทุกรวง ไม่มีปัญหาต้นไหนที่มัน ปลูกทีๆต้นเล็กๆขึ้นมานะครับ มันก็เป็นรวงข้าวให้ และปีนี้ไม่มีจุดไหนที่แบบมัน เป็นรวงข้าวแบบไม่สมบูรณ์นะครับคือทุกต้นเนี่ยสมบูรณ์หมดเลย ก็เลยมองว่าในปีนี้น่าจะได้ผลผลิตดีกว่าปีที่แล้วแล้วก็ปีก่อนๆด้วยนะครับ ก็รอดูครับว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะครับข้าวกข6นะครับสายพันธุ์ข้าวกข6และก็มะลิ105นะครับที่เราทำนะครับ105สายพันธุ์อีกสายพันธุ์หนึ่งที่เราทำ ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนรถเกี่ยวข้าวก็อยู่แปลงล่างนะครับรออยู่นะครับรออยู่ คิดว่าวันนี้ประมาณ 4-5 โมงเย็นก็คงจะมาถึง น่าจะเสร็จก่อน1 ทุ่มนะครับในจุดนี้นะครับ ก็รอดูบางทีเขาอาจจะพักบ้าง ก็คงจะเก็บเกี่ยวตอนกลางคืน พื้นที่นาในจุดนี้4 ไร่นะครับ พื้นที่ที่ทำอยู่ในตอนนี้คือ4 ไร่ ก่อนหน้านี้ผมทำทั้งหมดอยู่ 6-7 ไร่นะครับ 6-7 ไร่เลย แล้วคราวนี้ผมมองดูว่าราคาข้าวมันลดน้อยลง มันไม่คุ้มนะครับ ก็เลย ลดปริมาณการทำนา แล้วเปลี่ยนเป็นการทำสวนทำไร่แทนนะครับ แล้วก็ทำนาเฉพาะในพื้นที่ลุ่มน้ำเท่านั้นเองนะครับ แค่4 ไร่นะครับ แค่4 ไร่นี่ก็เหลือกินแล้วนะครับ คือเราไม่ขายนะครับ ถ้าจะขายก็ปีนึงก็ไม่เกิน20 กระสอบนะครับ20 กระสอบ ก็ขายประมาณนั้นนะครับ คือเราเก็บไว้บริโภค แล้วก็แบ่งปันแล้วก็ทำบุญแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือจากนั้นก็ขายไปนะครับ เล็กๆน้อยๆในปีนี้ยังไม่ขายเลยข้าวอยู่ที่บ้านยังเหลือเยอะอยู่ แต่ข้าวใหม่เนี่ยกำลังจะมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข้าวที่เราเตรียมนะครับ เตรียมทำการเกี่ยวนะครับรอรถเกี่ยว ก็นาบข้าวให้มันล้มนะครับ ล้มไว้ก่อน ในจุดนี้ เพราะเวลารถเกี่ยวเนี่ย ถ้ารวงไหนที่มันพาดมาที่คันนานะครับ มันก็จะทำให้ขาดนะครับรวงขาดเนี่ย เสียดายนะครับ เสียดาย ถ้าทำแบบนี้ก็คือไม่มีปัญหานะครับ ล้มไว้ก่อนเนี่ยดีที่สุดนะครับ ทุกจุดนะครับทำไว้รอบเลย โอเคครับ ไว้พูดคุยกันในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้ใกล้ถึงช่วงการเก็บเกี่ยวผลผลิตดูผลผลิตแล้วว่าในปีนี้จะได้เยอะหรือได้น้อยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ